ทรัมป์เคยทำมาแล้ว ทรัมป์สมัยที่แล้วก็เล่นเกมภาษีเหมือนกันแล้วถามว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในได้หรือเปล่า
อืม
หลายๆนักวิชาการหรือว่าหลายๆ study ออกมาก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยกระตุ้นการจ้างงานก็ดี การลงทุนก็ดี ไม่ได้กระตุ้นขนาดนั้น
อืม
กับการเป็นการบริโภคภายในก็ต่ำลง
อืม
การซื้อขายกับต่างประเทศก็ต่ำลงเช่นเดียวกันเป็นเรื่องปกติถ้าเขาขึ้นประเทศอื่นก็ขึ้นใส่สินค้าของอเมริกันเช่นเดียวกัน
อืม อืม อืม
การส่งออกของประเทศไทยเนี่ยเป็นอเมริกาอันดับแรก แต่ว่ามันก็จะเป็นในกลุ่ม
อืม
ในกลุ่มสินค้าที่ยังไม่ได้รับผลกระทบมาก ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องดูอีกว่า อเมริกาจะสามารถ ทน ต่อค่าครองชีพที่สูงขึ้นได้หรือเปล่า
อืม
ถามว่า เพิ่มภาษีคนที่จะต้องจ่ายก็คือประชากรเขาที่จะต้องจ่ายสินค้าที่แพงขึ้น
อืม
อันนี้ค่ะ อันนี้คือประเด็นประเด็นสำคัญ